รายการฉันรักเมืองไทย เป็นรายการที่ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำปี 2553 ประเภทรายการปกิณกะดีเด่น และรางวัลฐานันดรสีทองคำปี 2553 ประเภทรายการโทรทัศน์ดีเด่น
New Pajero Sport สวัสดีครับคุณผู้ชม เช้าวันสดใสอย่างนี้กับรายการฉันรักเมืองไทย และผมตะพิภูพุ่มแก้ว เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายครับ และตอนนี้เรากำลังเดินทางมาพบกับแขกรับเชิญชาวอเมริกันท่านหนึ่ง ผู้ซึ่งหยิบยื่นโอกาสในการช่วยเหลือพี่น้องชนเผ่า ในฐานะที่ปรึกษามูลนิธิชนเผ่าลุ่มน้ำโขงมานานกว่า 8 ปี และเขาก็นัดผมไว้ที่มูลนิธิชนเผ่าแห่งนี้แหละครับ ถ้าพร้อมแล้วตามไปพบกับเขาเลยครับ
ดอนมาครับ
คุณสกอตครับ
ดอนมาครับ
คุณสกอตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
นี่ผมมาขัดจังหวะป่ะครับเนี่ย
ยินดีนะครับไม่เป็นปัญหาแต่ว่าต้องเอาจอบไปด้วยนะถึงจะ
นี่ทำอะไร
<laughs> ไม่ขัดจังหวะนะ
ทำอะไรบอกก่อนว่าทำอะไรเนี่ย
เรากำลังสร้างอิฐนะครับ
อิฐอะไรครับนี่เขาเรียกว่าอิฐอะไรฮะ
อิฐประสานครับอันนี้คือส่วนผสมเดี๋ยวเราผสมเสร็จเราก็จะใส่เข้าไปในเครื่องนี้
อ๋อ แล้วมันทำจากอะไรบ้างส่วนผสมนี่มีอะไรบ้างครับในนี้
มีทราย
ทราย
มีดินเหนียว
ดินเหนียวนี่ผมมาช่วยทำให้มันเละกว่าเดิมหรือเปล่า
ได้เลยได้เลยต้องให้มันเละอยู่แล้วแหละ
แต่ผมถามนิดนึงได้ไหมว่าแล้วทำไมถึงต้องมาทำเองทำไมไม่ซื้อครับซื้อไม่ง่ายกว่า
เป็นการลดรายจ่ายก็มีส่วนเนาะเพราะเราก็ช่วยกันเราเป็นทีมงานด้วยกันทำงานที่นี่ด้วยกันเนาะที่เมืองที่แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือสร้างความสัมพันธ์
ครับ
สร้างความเป็นทีม
อ๋อ
ทานแบบนี้จะเย็นกว่าเยอะเลย
คือมันไม่ต้องติดแอร์ไม่ต้องมีพัดลมก็เย็นได้
ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ อันนี้คือเมืองไทย
ยังไงก็ร้อนอยู่ดีใช่ไหม
ยังต้อง ยังไงก็ร้อนอยู่เดียว
ปกติที่ทำกันอย่างนี้ทุกวันไหมครับเนี่ย
ทีละครั้งใช่
แล้วอิฐนี่เอาไปสร้างบ้านอย่างที่ในมูลนิธิเองแล้วครับ
ใช่ครับพอดีเราจะสร้างบ้านพักนะครับ
ให้ใครอยู่ครับ หรือว่าเป็นห้องพักเฉยๆ
อ๋ออันนี้จะเป็นห้องพักสำหรับคนที่จะมาร่วมงานกับเราพอดีเรามี
ตรงนี้นะฮะ
มูลนิธิเราก็จะทำงานกับพี่น้องที่เป็นผู้นำใน พื้นที่ชนบทพอสมควร
เดี๋ยวเขาหาว่าเราอู้นะเราต้องทำไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวนะ
โอ้โหถ้าทำไม่เสร็จไม่กี่ข้าว
ไม่ จะลองอ่านแล้วเหรอโอเค
อ๋อได้ลองอัดแล้วอย่างนี้คืออย่างนี้ได้ยังครับเนี่ย
คือ ได้แล้วได้แล้วถ้าบีบไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่แตกมันอยู่ตัวอย่างเงี้ย
ได้แล้วได้แล้ว ครับ
ก็แสดงว่าพร้อมละ
พร้อมแล้วก็เข้าไปอัดเข้าเครื่องนี้ได้เลย
พร้อมละ เข้าเครื่องนั้นได้เลยจะลองดูนะจะถึงเวลาแล้วที่จะลองก้อนแรก
วันนี้จะ ได้ครับอยากเห็น
เทไปเลย แล้วก็เอามือยัดเข้าไปให้มันแน่นหน่อยโอ
ยังไม่แน่น้
ดูสิมีที่ว่างอีกเยอะ
อีกหน่อย แล้วอย่างนี้คนที่เขามาเยี่ยมมูลนิธิเขาไม่เห็นแล้วเขาบอกโอ้โหเห็นอาจารย์ทำแบบนี้ผมบริจาคอิฐให้เลยมีไหม
ก็ค่อยๆทำ น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะน่าจะทำอย่างเงี้ย
เรามาสามัคคีร่วมใจช่วยกันดึงได้ไหม้
โอ ได้
อาจจะดีกว่า
จะได้ไม่ต้องทำงานหนักเกินไปใช่ไหม
หนึ่งสองครับ
โอ้ย ดูว่าเป็นไง โอ
โอ้โห สวย้งามสวยงาม
นี่สวยนี่ผ่าน นี่ผ่านเดี๋ยวโอเคจับกระเพาะผ่านนะสวยสวยสวย
เสร็จแล้วก็ยกทั้งเหล็กเลย
ครับทั้งเหล็ก โอ้ยจะได้แล้วนี่จะได้แล้วนี่
โอ้โห
โอ้ดูสิ
โอ้ย ต้องทิ้งนานไหมครับกว่าจะเป็นอย่างนี้ได้กว่าจะจากรูปนี้มาเป็นรูปนี้
ก็ ไม่ถึงชั่วโมงประมาณ40นาทีก็วางไว้อย่างนี้ได้แล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาวางได้แต่ว่าต้องตากไว้นานเป็นหลายวันเนาะให้ค่อยๆแห้งเนาะคือเราลดน้ำมันถ้าตากถ้าแห้งไวเกินไปก็จะไม่ดี
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราทำอิฐประสานกันเสร็จแล้ว คุณสกอตก็พาผมเดินชมมูลนิธิครับ ใช่ไหมครับ
เชิญห้องนี้ครับเชิญครับ
อ๋อนี่คือห้องทำงานในออฟฟิศของคุณสกอต
ครับ ครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับ
ครับเพื่อนๆทีมงานเราทุกคนมาจากคนละเผ่านะที่นี่นะวันนี้นะ
คนละเผ่าหมดเลย
คนละเผ่าก็
ครับ
นิตยาเป็นผอ.ของเรานี่เป็นเผ่ายิวเมียน
แต่ดูท่าทางหน้าดุๆนะใจดี
ส่วนใหญ่ นะ
<laughs> ส่วนใหญ่ใจดีทุกคนรักคุณสกอตนะครับ
อยากได้ยินพูดใหม่ดิ
รัก
โอ้ยชอบ
ไม่เตรียมหรือเปล่าเนี่ย ทำงานกับคุณสกอตเป็นไงบ้างครับ
ก็ เราร่วมงานกันมาเกือบ 14 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ในตลอดช่วง 14 ปีเนี่ยจริงๆเขาเป็นผู้นำที่เป็นต้นแบบ ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนได้อีกหรือเปล่า
ตัดเหมือนคุณสกอต
โอ้โหตัดเลย
เหมือนคุณสกอตไปอยู่ในนี้ปุ๊บพูดใหม่ <laughs> จะเหมือนอย่างนี้ไหมเอ่ยแล้วมีเรื่องอะไรน่ารักน่ารักของคุณสกอตมาเมาส์มาเล่าให้ฟังบ้างไหมครับ
เราไม่เคยเห็นนะคะ ที่แบบว่าเรานั่งกินข้าวด้วยกันเนาะแต่ว่าก็พอกินเสร็จก็คุณสกอตก็ช่วยเราล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีล้างให้เราเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ ครับ
รู้สึกว่าชมกันไปเยอะเยอะไปหน่อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ศูนย์เรียนรู้ดีกว่าเนาะครับกลับไปที่อื่นดีกว่าเขินละ
ไปที่อื่นแล้วเขินแล้ว โอเคขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปศูนย์เรียนรู้เหรอฮะ
ครับ
ครับ
ก็พวกเราก็จะตื่นเต้นเมื่อเราเห็นเฮลิคอปเตอร์มา เราจะเห็นว่าถ้าเรานับได้7 ลำ เรารู้ว่าใช่แล้ว
ทำไมถึงรู้แล้วมาถึงสังเกตว่าเป็นฮอ7ลำแล้วฮอ7ลำมันหมายถึงอะไร
ฉันรักเมืองไทย